สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อินจะพาเพื่อนๆไปเดินที่ปากคลองตลาดกันนะคะ แวะมาชมดอกไม้สวยๆได้เลยนะคะ เพื่อนๆมาเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็เป็นไงบ้างคะ ดอกไม้เยอะไหมคะ ถูกใจพี่ๆเพื่อนๆบ้างไหมเนาะนะคะ ชอบอันไหนหยิบจับได้เลยนะคะ ราคาไม่แพงเนาะ ราคาย่อมเยานะคะ